อืม อยู่ไหนกันนะ เออเออนั่นไง อ๋อ อะ อืมทีนี้ละไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เสียงอะไรคะ
โอ้ย โอ้ยเอาไงดีล่ะทีเนี้ย
โอ๊คเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ฮะ เป็นอะไรไหมลูก
อืม ไม่เป็นไรฮะผมแค่อยากเอาจักรยานมาขี่เฉยๆอะ
<laughs> ทีหลังต้องเก็บของให้เรียบร้อยหน่อยแล้ว อันนี้พ่อจะช่วยเก็บเอง อ่ะจัดวางให้เป็นที่เป็นทาง หนังสือก็เอาไว้ตรงนี้ อ่ะอืม แล้วนี่ก็
โอ้โห เทพีเสรีภาพนี่ฮะพ่อ
คิดถึงจังเลยนะคะ
<laughs> เป็นของที่ระลึกของพ่อสมัยใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาน่ะ
โอ้ สวยดีนะครับพ่อ
ตอนกว่าจะมีวันนี้ เออฮะเออ เออเจอกันอีกแล้ว ว่าไง เจ้าตูบ พร้อมหรือยังล่ะ ฮะ เอาแล้วนะลุย มันเป๊ะ <laughs> ไล่ทันแล้วกันนะเจ้าตูบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทิ้งโค้งนะทิ้งโค้งฮึบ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  จำพึดจำพึดจำพึด พึดจำพึดจำพึด ฮึบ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  เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยขึ้นเดินละโอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยหมดแรง
ตูนก็หมดแรง
ไปก่อนนะเจ้าตูบ
ตัวเป็นลม
ลงเนินแล้ว ตาดูดาวเท้าติดดิน ต้องทำเวลาหน่อยแล้ว จะสายแล้วนะเนี่ย แวบจอด ขอทางหน่อยครับ
อะไรกันจะรีบไปไหน เข้าใจนะทุกคน มิสเตอร์ชินวัตร
หืมฮะ
ถ้าอยู่เกิดพบเห็นเหตุการณ์คนถูกยิงต่อหน้า แต่คนร้ายปกปิดใบหน้าแล้วหนีทัน เราจะตามหาคนร้ายได้ยังไง
เก็บรอยรองเท้า ตรวจหัวกระสุนเทียบกับปืนที่ขึ้นทะเบียนของรัฐ เทียบกับประวัติอาชญากรครับ
คือถูกต้อง ทุกหลักฐานที่มีสามารถเป็นเบาะแสได้หมด เอาล่ะ ถ้าในที่เกิดเหตุพบรอยรองเท้ายางขนาด เก้า นิ้วครึ่ง กระสุนที่พบคือมาจากปืนสั้นคลอกปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด Serial Number ศูนย์สองสามแปดห้าหก การบ้านวันนี้คือ เขียนบทวิเคราะห์คนร้ายมาส่งในคาบหน้า โอเค นี่แหละคือพลังของระบบข้อมูล Database ในคอมพิวเตอร์ไงล่ะ
อ๋อ คอมพิวเตอร์
โอ้ แล้วเย็นนี้เจอกันที่ร้านเคนตักกี้นะ มิสเตอร์ชินวัตร
ฮะ ได้เวลาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ sorry ฮึบฮึบถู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 ฮึบฮึบแล้วก็ทอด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  แล้วก็ถูถูถูเฮ้ย แล้วก็เสิร์ฟเสิร์ฟรับอะไรเพิ่มไหมครับ แล้วก็ scratch จาน เสร็จสักที เที่ยงคืนพอดีฮึบ Baby baby I'm here for you ฮึบ เฮ้ย
เหนื่อยไหมคะคุณพี่
อืม อืม ฮึบ ฮึบ คอมพิวเตอร์ ฮ่า อืม <laughs> ไม่หรอกพี่ไม่เหนื่อย มานี่มาโอ๊กลูก
อืม
พ่อกล่อมนอนเองนะ ให้แม่เขาพักบ้าง อืม <laughs> แล้วน้องอ้อล่ะ เหนื่อยไหม
อืม รับเฟรนช์ฟรายเพิ่มไหมคะ โอ้โอ๊ย อือหือไม่เหนื่อยแล้วค่ะ แค่เนี้ยสบายมาก
อืม อดทนอีกนิดนะน้องอ้อ พี่สัญญาว่าพอกลับเมืองไทย ครอบครัวของเราจะไม่ลำบาก พี่จะเอาประสบการณ์และความรู้ที่นี่ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองและครอบครัวของเราแน่นอน อืม
อื
<laughs>
ม
อืม อืม อ่าอ่ะเสร็จแล้ว
เย้ ขอบคุณครับพ่อ
<laughs> อ่ะ
อืมเจ๋วไปเลย
<laughs>
ตั้งแต่ส่งหนังสือพิมพ์ตอนที่อยู่อเมริกา คุณพี่ก็กลายเป็นช่างซ่อมจักรยานฝีมือดีไปเลยนะคะ <laughs>
ต้องขอบคุณความลำบากที่เราทั้งคู่ผ่านมันมาด้วยกันนะน้องอ้อ ทำให้พี่ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะบทเรียนที่สำคัญที่สุด คือความเข้มแข็งที่ทำให้พี่ไม่ย่อท้อ จนกว่าจะประสบความสำเร็จได้
คุณพ่อกับคุณแม่ไปขี่จักรยานกันเถอะครับ
อืมอ๋อเอาสิ
แข่งกันไหมครับพ่อ
ได้เลย
โอ้รอแม่ด้วยจ้า
<laughs>
พ่อลูกคู่นี้เนี่ยจริง ๆ เลยนะ
ตามมาเลยครับคุณแม่ตามมา
ตลอดระยะเวลา หก ปี ในการทำงานที่ศูนย์ประมวลข่าวสาร ผมได้ใช้คอมพิวเตอร์ มาพัฒนาระบบข้อมูลของกรมตำรวจ ให้ทันสมัยหลายโครงการ โดยเฉพาะข้อมูลสนับสนุนการสืบสวน เช่นทะเบียนรถและใบขับขี่ ช่วยให้จับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว แม้ทราบเพียงยี่ห้อกับสีรถ และยังนำไปสู่ การจับกุมในคดีสำคัญต่างๆ ได้อย่างเป็นรูปธรรม
ตาดูดาวเท้าติดดินนี่แหละทักษิณผู้ไม่ยอมแพ้ให้โชคชะตา ทุกอย่างเป็นจริงด้วยพยายามตาดูดาวเท้าติดดินนี่แหละทักษิณผู้ไม่ยอมแพ้ให้โชค